ไม่มีเน็ตจะวิ่งมัน
ตรงตรงหัวไร่ เนี่ยแม่แม่บ้านแล้ว
น้องครับหมาหมาสองตัวนี้มันอยู่ที่ไหนอะครับ
ที่นี่ครับอยู่ศูนย์ครับ
มันอยู่มานานนะครับ
นานแล้วครับ
เหรอครับ แล้วมันเกิดเหตุไกลอะไรขึ้นมันถึงได้ตายครับ
โดนยาครับ
โดนยา โดนเมื่อไหร่อะครับ
คืน
โดนเมื่อคืน แล้วเพราะอะไรเป็นถึงโดนยามันไปก่อกวนเขาเหรอครับหรือไง
ไม่
แล้วแล้วเพราะอะไรอะครับ
มันก็อยู่ดีๆของมันไอ้ตัวนี้มันขาเป๋นะครับเนี่ย ขาเป๋
ตัวตัวไหนเข้าเข้าไปใกล้กันได้พี่พี่นั่งฝั่งนู้นนะครับ นั่งนั่งฝั่งนู้นหน่อยอ่านั่งกับมันก็ได้ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ขาเป๋ครับ
อ่าฮะ
ขาเป๋
ครับ
มันอยู่มันอยู่โรงรถนี้
ครับ
มันเฝ้าโรงรถตัวนี้ให้
ครับ ชื่อชื่ออะไรอะครับตัวเนี้ย
ไอแดงครับ
แล้วตัวนู้นนะครับพี่
ไอหมาครับ
ไอหมา
ชื่อหมาครับ
ตัวผู้กับตัวเมียเลยใช่ไหมครับน่ะ
ใช่ครับ
มันอยู่เฝ้าศูนย์เนี่ยเหรอครับ ทุกวันเหรอ
มันอยู่ศูนย์นี้มานานแล้วครับนี่หมานายเนี่ยครับเนี่ย
เหรอครับ อ๋อหมานายเขา
เขาซื้อหัวอาหารมาให้ครับ
ครับ แล้วแล้ว เราเห็นว่ามันร้องเพลงชาติได้ด้วยเหรอ
ได้ครับเนี่ยมีคลิปนะครับ
มันร้องเพลงชาติทุกเช้าอ่ะ
เหรอครับ
ดูดูคลิปได้ครับรอร้องเพลงชาติครับ
อ๋อครับ
ก็เปิดคลิปให้พี่เขาดูหน่อยหมาร้องเพลงชาติตัวนี้
ครับ อ๋อ
มีคลิปอยู่ครับถ่ายไว้เมื่อวาน
มันก็ถูกวางยาตายเลย คือมันก็เฝ้าศูนย์อยู่เหรอครับเนี่ย เฝ้าศูนย์
ก็เข้าศูนย์ครับทุกคืนครับ
อ๋อ
เดินผมตรวจยามตรวจอะไรมันก็วิ่งตามผมเนี่ยไอตัวนี้ตัวนี้วิ่งไม่ได้มันเป๋ครับโดนรถชนเมื่อสองปีที่แล้วครับ
ครับ อืมครับ พี่แล้วเวลาคือมันก็อยู่ศูนย์เนี่ยเวลาลูกค้ามามันก็ดูแลลูกค้าเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ดูรถให้ครับกลางคืนนี่เดินตรวจครับไอตัวนี้นะครับ
อืม
ตัวนี้มันก็เฝ้า
ไม่มีหมดมันจะวิ่งได้
แล้วแล้วตัวไหนที่ร้องเพลงชาติทุกเช้าครับ
ตัวนี้ครับเดี๋ยวดูคลิปนะครับ
อ๋อตัวนั้น
ชื่อมาชื่อมา
ดูคลิปครับ
ชื่อม้าเหรอครับ
แปดโมงจะ
แปดโมงเป้งเป้ง
เห่าละ
อ๋อครับ
เลยครับ
ทางถ้าถ้าจะของหมาน้องจะเห่า
มันจะโอ้โอ้โอ้เนี่ย
ครับ
เริ่มหอนนะครับเพลงชาติ
ครับ
เนี่ยมันกดตังค์ให้อยู่ได้
ผมได้ยินข่าวเมื่อคืน แทบร้องไห้ หมาให้ข้าวให้อะไรทุกวัน
ครับ น้องอยากฝากอะไรถึงคนที่ทำใจร้ายแบบนี้ไหมครับ
อ๋อก็อยากฝากครับ ก็ ใครที่ทำแบบนี้ได้ก็นะครับ ใจมันก็ยิ่งกว่าหมานะครับผม
ครับ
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 ผมก็ฝากถึงวันนี้ก็
แล้วนี่เขาจะทำอะไรต่อครับหลังจากนี้
ก็นี่นะครับ ก็จะขุดฝังสุนัขของตัวนี้นะครับ
ฝังมันไว้ที่ศูนย์เลยเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ฝังไว้ที่ศูนย์
ครับ แต่เอายืนยันคือหมาไม่เคยไปก่อความวุ่นวายหรือไปสร้างความเดือดร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ลูกค้าเข้านี่นะครับ คือนอนเฉยเฉยคือไม่กวนลูกค้านะครับครับ
ครับ ตื่นเช้ามาก็ร้องเพลงชาติเงี้ยนะ
ใช่ครับแปดโมงนี่ระฆังดังข้างในหอนะครับ
ครับ
ร้องเพลงชาติครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูครับ
ครับครับ
เชื่อเลย
ครับพี่รู้สึกยังไงกับหมาตายครั้งนี้ครับพี่
มัน ก็สงสารมันอะนะ
พี่ก็เห็นมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันเหรอครับ
ไม่ก็เห็นตั้งแต่มาแฟนมาอยู่ศูนย์โตโยต้านี่แหละ
ครับ
จ้ะ
แล้วพี่มีอะไรฝากถึงคนที่กระทำแบบนี้ไหมครับ
อยากฝากถึงคนที่ทำให้มันตายเหมือนหมาเนี่ยแหละ
ครับ
จริงๆเนี่ยพูดจริงๆเลย สงสารมันอ่ะฉันอุตส่าห์ซื้อข้าวมาให้กินเวลาเขาหยุด
ครับ
อะไร
<coughs> มันเป็นหมานิสัยยังไงครับป้า
ฝากถึง หมานิสัยดี
นิสัยดีมากเลยใช่ไหมครับ
นิสัยดี
ครับ
นิสัยดีหมาเนี่ย สงสารมันไง
ครับ
หมาฉันก็มีตั้งหลายตัว เอาข้าว
พี่เอาอะไรผมใช่ไหมครับ
ได้ครับ
พี่เอาคลิป อันนั้นใช่ไหม
ครับ
คลิปที่พ่อ พ่อพ่อ พ่อพ่อ พ่อ
คนที่มันทำอ่ะมันรู้ใจใจมัน
โทรศัพท์
วันนี้แหละพี่เน่งของพี่เน่งแม่
แกมาเข้าฝันแล้ว